สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ อู่แดงครับผมอู่แดงอะไหล่นะครับที่ทางพาดชุมพลบุรี เดี๋ยวผมจะพามารีวิวนะฮะ ที่นี่เขาทำอะไรบ้างครับผม นี่ครับ อู่แดง ทางพาดชุมพลบุรีนะครับ นี่คือรถที่ประกอบเสร็จแล้วครับผม เตรียม เช็คความพร้อมที่จะ ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ นี่จะเป็น ฮีโน่เมกานะครับ แล้วก็ อีกคันก็จะเป็นร็อกกี้นะครับ สีคล้ายๆกันนะฮะ ออกฟ้า ร็อกกี้นี่จะออกน้ำเงินฮะ รถไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่า ลุงช่างบอกว่า ทำไม่ทันนะ ประมาณนั้น ครับผมคันนี้สายเขียวนะครับ ทำสีเสร็จแล้วนะฮะช่างกำลังเช็คที่จะไป ซ่อมแอร์นะฮะ เพื่อความเย็น ความพร้อมในการใช้งานครับผม นี่คือ ฮีโน่ครับ สมอเงินครับ เครื่องเท่าไหร่เนาะนี่นะ ลืมถาม <laughs> สายเขียวครับ ตามสั่งตามสีนะฮะแล้วแต่พี่น้องต้องการกันเลยทีเดียวครับ ศูนย์รวมรถบรรทุกสั่งประกอบได้ที่นี่ ทุกอย่างให้เลือกสรร อู่แดงอะไหล่ยนต์ ช่างกำลังติดเครื่องนะครับ จะนำรถไปซ่อมแอร์ครับ โอเคครับ ออกแล้วฮะ สายเขียวครับผม ใกล้จะออกแล้วฮะตอนนี้นำรถไปซ่อมแอร์ก่อนครับ เดี๋ยวนัดรับลูกค้าอีก2 วันครับ นี่ครับนี่คือรถที่ประกอบแล้วก็ทำสีเสร็จแล้วนะฮะ นี่เป็นหัวนะฮะเป็นหัวนอกครับผม หัวคัสซี น่าจะมีหัวกับเครื่องนะครับ มีจำหน่ายนะครับที่ร้านอู่แดงอะไหล่นะครับที่ร้านอู่แดงอะไหล่ชุมพลบุรีนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะ สอบถามหรือว่าจะสั่งรถนะฮะจะเป็นรถดัม รถเทรลเลอร์6 ล้อนะครับสามารถสั่งได้ครับผมจะเป็นรถไทย รถนอกนะฮะคัสซีนอกคัสซีไทย ได้หมดครับผมนะฮะที่อู่แดงอะไหล่นะครับ นี่คือดัมนะฮะ ดัมที่ประกอบไว้นะครับประกอบรอ โครงรอคัสซีครับผม เสร็จแล้วก็เอามาสวมได้เลยครับ เจอทีมช่างกำลังประกอบ คัสซีอยู่นะครับ เตรียมที่จะ เอาหัวเอาล้อมาวางครับผม นะครับ ตัวนี้จะเป็น10 ล้อแท่นเตี้ยนะครับยาง8ครับ กำลังประกอบครับ ยังไม่ได้วางหัวนะฮะ ที่วางแค่ช่วงล้อ สองเพลานะฮะ ขับเคลื่อน8 ล้อ จัดตามสั่งครับ และฝั่งนี้จะเป็นคลังเก็บ หัวนะฮะ ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็น เนี่ยฮะอะไรเยอะแยะครับผม มีให้เลือกนะครับ เฉพาะหน้ากว้างนะฮะตัวนี้มีเยอะเลย อันนี้หน้ายักษ์ครับ อันนี้เป็นโกดังเก็บของเก็บรถนะฮะ รถจอดโชว์นะครับ ก็ท่านสามารถมาดูมาชมมาเลือกนะฮะ ชอบถูกใจคันไหนก็สามารถที่จะ สั่งประกอบได้กับเรานะครับที่นี่เลยณสำนักงานอู่แดงนะครับทางภาคชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับจะเป็นหัวไหล่เจียงกงนะครับเราก็ มีบริการนะครับ ราคาไม่แพงราคาไม่แรงที่นี่จัดให้คุณได้แน่นอนครับ อู่แดงครับผมทางพาดชุมพลบุรี นี่ครับอยู่ติดกับสี่แยกเลยฮะ นี่คือสี่แยกทางพาดชุมพลบุรีนะครับ ตรงมุมเลยฮะ มองเห็นง่ายๆครับดูตามป้ายเลยครับ